ปีนี้เป็นปีเสือถ้าหากว่าใครที่เกิดปีเสือหรือว่าเกิดปีมะโรงนะคะเสือกับมะโรงสองปีนะคะเป็นปีที่ค่อนข้างดุเสือกับมะโรงนี่ดุนะทุกคนมะโรงก็ดุนะคะเพราะว่าปีมะโรงอ่ะเป็นปีของการต่อสู้ปีเสือเป็นปีของการแบบว่ายิ่งใหญ่ค่ะใครที่ทําธุรกิจเกี่ยวกับน้ําจะเจริญรุ่งเรืองมากทุกคนอะไรก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับน้ําจะเจริญรุ่งเรืองมากนะคะในปีนี้เพราะมันจะเป็นช่วงจังหวะของธุรกิจเกี่ยวกับน้ําจะจะบูม จะบอกว่าทุกคนใครที่เกิดปีมะโรงกับปีเสือนะเทคนิคการที่จะทําให้คุณนะคะแบบว่าทําอะไรก็สาเ,เร็จสาเร็จสาเร็จสําเร็จสําเร็จนะปีนี้เป็นปีดุให้คุณนะคะเขียนคิ้วถ้าสมม,มุติว่าคุณะ่ะกลัวการสากักไม่อยากไปสกักให้คุณเขียนคิ้วโกงๆกงให้คุณนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดูคิ้วนะอันนี้คือคิ้วที่แบบว่าเห็นนะโป่งไหมทุกคนนี่โก่งไหมเห็นไหมคะปีมะโรงกับปี ปีเสือค่ะนะคะปีงูใหญ่กับปีเสือนะปีนี้เขาบอกว่าให้เสริม่วงจุ้ที่หน้านะคะใครที่อยากแบบว่ารุ่งปังแล้วเป็นที่รักนะคะเป็นที่รักประสบความสําเร็จผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนถ้าสมมุติว่าคุณอะไม่ได้ไปสักคิ้วไม่ต้องคือคือไม่จำเป็นต้องสักนะคะ ให้คิ้วสวยอยู่แล้วให้ไปกันคิ้วฟังนะมีบอกเทคนิคนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค้าขายร่ำรวยคนจะตัดสินใจซื้อคุณคุณจะมีเสน่ห์นะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีดุถ้าสมมติว่าปีดุอะค่ะเราต้องทำหน้าให้สว่างไปทำคิ้วโกงคิ้วโกงก็คือเนี่ยค่ะไปกันนะคะไปร้านเสริมสวยการสิบบาทนะคะบางร้านกันให้ฟรีแม้ถ้าเกิดคุณเป็นออลูกค้าประจำให้เขาอะกันคิ้วโกงโอเคนะหนึ่งแล้วนะกันคิ้วโกงนะบางคน อยากสักก็ไปสักไม่เป็นไรแต่ต้องบอกเขาว่าสักคิ้วโก่งโอเคไหมเพราะปีนี้อะค่ะถ้าคิ้วคุณโก่งหมายถึงว่าคิ้วคุณเนี้ยเนี่ยโก่งคือแบบนี้ทุกคนนี่นี่เห็นไหมขึ้นไปตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าสักคิ้วโก่งเห็นไหมอ่าประมาณนี้นะคะมาโก่งตรงปลายนะไม่ใช่มาโก่งตรงกลางบางคนมาสักคิ้วโก่งตรงกลางนะคะเออทุกคนคิ้วโก่งนี่คือแบบว่าโก่งตรงนี้นี่นี่นี่ตรงจะไปนี้นะคะให้เขากันหรือว่าไปสักก็ได้เขาบอกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาทําธุรกิจจะประสบความสําเร็จคุณทําอะไรอยู่คุณจะพูดง่ายไขยข้องเจรจาอะไรก็ประสบความสําเร็จอันนี้คือเรื่องจริงนะคะลองนะใครที่ไม่อยากสักก็ไปกันเฉยๆคอประมาณยี่สิบวันกันทียี่สิบวันกันทีอย่างเงี้ยค่ะอัิวแล้วหนึ่งนะทีนี้ปากทุกคนนี่น,นี่นี่คือปากอีฉันไปสักมานะเนี่ยดูนะปากใหญ่ขึ้นไหมเออเขาบอกว่าปีนี้ เราอาจจะได้ทรัพย์ใหญ่ทุกคนคนปีมะโรงคนปีเสือจะได้ทรัพย์ใหญ่แต่คนปีอื่นอย่าน้อยใจนะคือคุณน่ะได้ทรัพย์ใหญ่แน่ๆนอยู่แล้วแต่ว่าสองปีนี้เขาจะต้องแบบใช้พลังเยอะทุกคนคนปีเสือกับคนปีมะโรงปีนี้ต้องใช้พลังงานเยอะมากนะคะเหนื่อยมากอพูดมากเอออันนี้จริงนะคะเหนื่อยมากพูดมากทํามากเอออะไรต้องมากกว่ากว่าทุกปีอ่ะกว่าปีเถาะกว่าปี อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องเสริมนะคะเพื่อให้เขาไม่ต้องเหนื่อยแบบขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการเสริมมีสองแบบหนึ่งเสริมคิ้วโกงสองเสริมปากใหญ่เกี่ยวกับการเจรจาเกี่ยวกับการดูดซับพ,พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองเจรจาอะไรประสบความสําเร็จอะไรแบบนี้ทุกคนทำไงงี้ฉันไม่เจ็บตัวหรอกคะ่ะดีฉันเป็นคนที่แบบว่าเชื่อเราเชื่อเบอร์ล้านอ่ะทุกคนใครก็ฉุดดีฉันไม่อยู่ยเข้าใจเนาะมันจะเจรจาสําเร็จโอเคไหม นฟังเราเขาจะแบบว่าเหมือนเรามีวาทศิลป์นในการพูดเขาจะหลงสเสน่ห์เราเวลาเราพูดทุกคนก็ไม่รู้สินะเออมันจริงอะ่ะก็มันจริงอะ่ะนะคะก็ก็จริงอะ่ะก็เจราจาอะไรก็สําเร็จง่ายอะ่ะเพราะฉะนั้นค่ะวาจานะคะใครที่เกิดมาลงกับขานนะวาจาต้องไปทําปากให,ให้ใหญ่ขึ้นเขาเรียกว่าเหมือนปากเล็กซับชิ้วโลงเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเจราจาอะไรก็สาเร็จสาเร็จสําเร็จ